ลักษณะเนื้อคู่นะครับของคนราศีกรกฎนะครับมีลักษณะแบบนี้ครับ หนึ่งครับเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับสูงกว่า วัยของตัวเองนะฮะบางทีเราอาจจะเจอใครสักคนนะครับสมมติว่าผู้หญิงราศีกรกฎนะครับแล้ว แฟนของคุณเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เพศจะจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้นะครับสมมุติว่าวัยอายุนะครับตัวเองยี่สิบนะแล้วก็แฟนอาจจะยี่สิบห้า สามสิบก็ได้นะครับสี่สิบก็มีนะฮะแปลว่าอาจจะเป็นคนที่หนึ่งนะครับอายุมากกว่านะครับข้อสองครับ แก่เกินวัยนะฮะบางทีแบบแฟนคุณอาจจะเพิ่งอายุยี่สิบห้านะครับหรือสามสิบแต่หน้าตาไปละสามสิบห้า สี่สิบอะไรแบบนี้นะครับออกแนวแบบหน้าหน้าสูงอายุหน่อยหน้าแก่นะครับไม่ใช่หน้าแก่กับหน้าเหี่ยวต่างกันนะฮะไม่ใช่ว่าแก่กับเหี่ยวคือประเภทแบบว่า อายุสามสิบแฟนคุณนะครับหน้าตาเหมือนสี่สิบพอสี่สิบหน้าตาก็เหมือนสี่สิบพอห้าสิบ หน้าคงที่และไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนมานานแล้วเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะแฟนของคนราศีกรกฎจึงมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะครับสองคือเป็นคนที่มีนิสัยใจคอนะครับที่มีความสุขุมเยือกเย็นนะฮะ ถ้าใครแบบประเภทได้คู่ที่แบบเกรี้ยวกราดเนี่ยโอ้โหคุณเจอกันพังกันแน่นะครับเพราะว่าคนราศีกรกฎเนี่ยพื้นนิสัยคือเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ชอบให้คนเอาใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าแฟนคุณนะครับเป็นคนที่เกรี้ยวกราดแล้วก็ต้องคอยให้เอาใจอีกต่างคนต่างต้องการคนที่เอาใจก็จะทะเลาะกันก็จะมีปัญหากันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเรื่องคู่เด่นๆของคนราศีกรกฎนะครับก็ต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะครับเอาใจนะเอาค่อนข้างเอาอกเอาใจในระดับหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ถึงขีดที่เราต้องการแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นคนที่ เอาใจเราบ้างนะครับเออแล้วก็เป็นลักษณะนะครับถ้าหน้าตาผิวจะออกสีแทนนิดนึงนะครับคล้ำๆนิดนึงมาบางคนแบบดำเลยก็ได้นะครับแต่ว่าดูแล้วอาจจะไม่ขาวเด่นนะฮะประมาณนี้นะครับรูปร่างนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงกรกฎแฟนก็จะรูปร่างใหญ่กว่าตัวเองนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยอ้วนนักนะบางทีอาจจะตัวสูงใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยผิวคล้ำนิดนึงนะฮะสีแทนสีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ นอกจากใจเย็นละชอบสอนอืมบางทีชอบสอนชอบสั่งบางทีมีแบบบงการเล็กๆบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเราก็รับได้คืออย่างน้อยต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าตัวเราในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราบางทีก็มีขี้งอนบ้างนะฮะแล้วก็ต้องการให้คนมาง้อบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้คนที่เอาใจเราบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเออคนที่รูปร่างหน้าตาอย่างที่ผมบอกนะครับนิสัยใจคอก็ประมาณคนที่สุขุมนะครับเยือกเย็นอดทนอดกลั้นสูงนะฮะไม่ค่อยแบบอารมณ์ร้อนเท่าไหร่นะฮะใช้ สันติวิธีในการแก้ปัญหามากกว่าการที่จะใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็ ลักษณะเรื่องของอาชีพนะครับต้องเป็นคนที่ มีบริวารค่อนข้างเยอะนะครับหรืออย่างน้อยก็เป็นหัวหน้าระดับหัวหน้านะครับหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าเขต <laughs> หัวหน้าในองค์กรในบริษัทนะครับอะไรก็ตามที่มีความเป็นผู้นำนะคุณจะได้แฟนที่มีความผู้นำนะครับนี่คือลักษณะของเนื้อคู่นะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะคบแล้วไม่ใช่แบบนี้เลยก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าอันนี้คือถ้าเป็นคู่ที่จะอยู่กันได้ยาวๆอยู่กันแบบที่ทะเลาะกันน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าบางทีเราอยู่กันมาห้าปีสิบปีแล้วหน้าตาหรือว่าคู่ครองลักษณะนิสัยไม่ใช่แบบนี้อย่าไปซีเรียสนะครับบางทีเจอแบบนี้ก็อาจจะทะเลาะกันบ่อยหน่อยมีงอนกันมากหน่อยมีแบบไม่คุยกันบางช่วงคือมันจะมีอุปสรรคกว่าจะครองคู่นะครับหรือว่าอาจจะกว่าจะไปถึงสิบปียี่สิบปีสามสิบปีในการที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้อุปสรรคน้อยๆก็คือลักษณะเนื้อคู่ที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นนั่นเองนะครับและทีนี้นะครับ อาชีพของแฟนเรานะครับคู่ครองของคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็มักจะหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่างที่ผมบอกอย่างแรกคือมีบริวารเยอะนะครับอาจจะทำเกี่ยวกับพวกอสังหานะครับเกี่ยวกับพวกพวกรถยนต์นะครับบริษัทก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับพวกที่โรงงานนะครับอยู่บริษัทองค์กรที่มีโรงงานนะครับสาสี่แล้วนะครับอยู่พวกทำงานที่เกี่ยวข้องนะครับกับพวกเหมือนกับ ออนไลน์ทั้งหลายนะครับหรือว่าพวกคอมพิวเตอร์นะครับแต่เป็นคอมพิวเตอร์ประเภทแบบฮาร์ดแวร์นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นบริษัทที่มีองค์กรหรือเป็นองค์กรที่ใหญ่ๆสักหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่คือลักษณะเรื่องของเนื้อคู่โดยรวมนะฮะแล้วก็เรื่องของราศีเออดูว่าราศีอะไรที่เหมาะกับเราบ้างนะครับมีราศีที่นี่ครับมีราศีมังกรนะครับจะเด่นหน่อยราศีต่อมาครับคือราศีพฤษภนะครับอ่าก็จะ เสริมดวงเรานะครับแล้วก็ราศีตุลนะครับก็จะทำให้ต่างคนต่างอยู่กันแล้วเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับในด้านทรัพย์สินเงินทองนะครับจะจะทะเลาะไม่ทะเลาะอีกเรื่องนึงนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับราศีมีนนะครับที่จะเสริมดวงเรานะฮะแล้วราศีอะไรที่มันขัดขัดกันบ้างหรือว่าอาจจะพ่อแง่แม่งอนกันเยอะหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่กันไม่ได้นะครับอยู่กันได้ไม่ได้มันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การปรับตัวนะครับราศีนี่เป็นตัวสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างในบางส่วนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องขีดเส้นแบบนี้ต้องแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่บอกว่ามีอะไรที่พอจะเสริมเราได้บ้างนะครับส่วนราศีที่จะขัดขัดกันบ้างพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะครับมีราศีธนูนะครับราศีต่อมาคือราศีกุมนะครับสองราศีนี้คือราศีที่จะมีขัดขัดกันบ้างนะครับส่วนราศีที่แบบ อาจจะมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเจอปุ๊บแต่งงานครองคู่นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือ สนิทกันไวอะไรเงี้ยนะครับคือราศีเมถุนนะครับอืมแล้วก็แน่นอนครับว่าการที่เราจะอยู่กันยาวๆนะครับการปรับตัวของคนราศีกรกฎที่เกี่ยวข้องกับแฟนนะครับคุณต้องพยายามนะครับอย่าข่มเขานะครับอย่าข่มอย่าคุมนะครับ แฟนคุณเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับบอกแล้วว่าแฟนมักจะอยากจะมาดูแลอยากจะช่วยเหลือนะครับอยากจะ ดูโดยรวมนะครับให้หรือว่าขีดเส้นบางอย่างให้เราบ้างนะครับอืมแต่ว่าไม่ใช่ขีดเส้นเต็มที่ให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามนะครับทำตัวแบบอย่าอย่าแก่อย่าแก่ง่ายนะครับอย่าแก่ง่ายคืออะไรคือแบบอย่าแบบวันๆเอาแต่ขี้บ่นนะครับนะไม่ใช่คนแก่ขี้บ่นนะเพียงแต่ว่าอย่าบ่นเยอะนะครับแต่งตัวก็พยายามนะครับอย่าให้เชยเกินนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้แต่งตัวโอ้โหเลิศเลยนะ แต่งตัวตามวัยนะครับไม่ต้องเยอะแล้วก็ไม่ต้องน้อยนะครับ แต่งหน้าบ้างนิดหน่อยนะครับอ่อนๆอะไรแบบนี้นะครับอย่าเยอะเกินอะไรที่อย่าเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เยอะนี่เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับมันจะขัดกระดวงเรานะฮะแล้วก็ปล่อยปล่อยมันบ้างปิดตาสักข้างนึงนะครับปิดตาข้างนึงปิดหูสักข้างนึงนะครับก็ปล่อยผ่านบ้างบางทีแฟนเราอาจจะพูดถูกพูดผิดนะครับมีความลับอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับบางทีเพื่อให้เขาสนุกให้เขาตื่นเต้นอะไรบ้างนะครับก็ปล่อยปล่อยบ้างแบบนี้นะครับแล้วความรักมันจะดีขึ้นพยายามอย่าขีดเขาอย่าคุมเขาอย่าไปสั่งเขามากและอย่าไปชี้นิ้วบงการอะไรเขามากนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหารุนแรงกันได้นะฮะและนี่คือ คู่ครองนะครับของคนราศีกรกฎนะครับขอให้โชคดีมีความสุขเรื่องความรักนะครับ